'Cause I'm hot and I'm dancing. Cut that romancing. Cancel your plans and girls hide your mans. 'Cause I'm hot and I'm dancing.
This is emergency. Call an ambulance, come rescue me. Everybody up in here. If you wanna get up, get down like this.
Here's the starting lineup for Chelsea.
สวัสดีครับทุกท่านครับ
Number 28,
ผมดิศรพึ่งยา และคุณวิศักดิ์นินกัดบรรยายนะครับคือเราสองคนนี้ก็คิดว่าเกมนี้น่าจะถูกเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่าหิมะนั้นตกลงมา
Lionel Messi. Number 7, Cristiano Ronaldo.
แต่ว่าก็ไม่ได้ตกมากนะครับคุณอดิศรเกมน่าจะเล่นต่อไปได้นะครับ
ว่าไปแล้วนะครับเมื่อก่อน Chelsea ไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่ในลอนดอนนะครับโอ้ความสำเร็จที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้นะครับโอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ
ก็ถือได้ว่าพวกเขาเป็นทีมอันดับหนึ่งในลอนดอนแต่แชมป์ฟุตบอลถ้วยทุกปีเลยนะครับ
มีการพูดคุยกันมากนะครับว่าจะมีการย้ายสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ออกไปนะครับให้เป็นสนามที่ใหญ่กว่านี้
คุณอดิศรครับเป็นที่ทราบกันว่าพื้นที่ในลอนดอนนั้นถือว่าค่อนข้างจำกัด ผมว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่เดิมก็โอเคแล้วนะครับ
น่าจะเป็นการหาที่ว่างบริเวณริมเส้นนะครับถ้าพวกเขาออกไปด้านข้างครับ เข้ามาแล้วนะครับผู้เล่นเคลื่อนที่ได้ดีมีความคิดดีครับจังหวะนี้ อิบราฮิโมวิช ผ่านบอลไม่ดีเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดที่เหมือนว่าบอลลอยมามันจะผิดทิศทางไปหน่อยครับ
บอลลอยขึ้นมาจากจังหวะที่เขายิงพอดีเลยครับ โอ้โหยิงหายไปเลยครับ หมดลุ้นครับจังหวะนี้
พ็อกบา มิโลสลาฟ โคลเซ่ Chelsea บุก พวกเขาได้บอลครับแล้วก็เสียบอล เขาเห็นช่องครับชนเสาครับ Chelsea ได้เตะมุม จังหวะเตะมุมของ Chelsea เตียโกซิลวาเอาละครับนี่เป็นจังหวะสำคัญเลยนะครับและเป็นโอกาสสำหรับเขานะครับ
แม่โอกาสหลุดลอยไปแล้วนะครับ
การครองบอลนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่เสียบอลไปแล้วนะครับ น่าจะยิงครับคริสเตียโนโรนัลโดยิงได้ดีครับการบล็อกนั้นป้องกันประตูได้ครับ เมสซี่ บอลหลุดไปแล้วครับ คริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดอิบราฮิโมวิช ดูคุณภาพนะครับและสลาตันอิบราฮิโมวิชป้องกันโดยผู้รักษาประตูครับ ยกธงช้าไปหน่อยนะครับ จังหวะตัดสินล้ำหน้า
ใกล้เคียงมากเลยครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะเห็นว่ามันถูกต้องแล้ว
เอาละครับลูกนี้ เบล เชส ฟาเบกาส โอกาสมาถึงแล้วครับ เสียการครองบอลไปซะอย่างนั้นครับ เมสซี่อิบราฮิโมวิชจังหวะเข้าปะทะ เชส ฟาเบกาส อาตูโร ฟิดาล ตรงหลังเล่นได้อย่างร้ายกาจมากครับไม่อย่างนั้นโดนแน่ครับ บอลพุ่งเข้าไปหาผู้รักษาประตูครับ เอสเซียง เมสซี่ แย่งบอลคืนกับพ็อกบาโอ้โหเขาพลาดนะครับบางที เป็นเพราะว่าหิมะตกนะครับคือเราอาจจะสนุกที่ได้เห็นเขาเล่นเกมกันนะครับแต่ว่า
There will be an extra 2 minutes
มันไม่สนุกหรอกครับสำหรับคนที่พยายามจะยิงประตูครับ
ผมเห็นใจเขานะครับน่าเสียดายที่สนามไม่เป็นใจ
เมสซี่โอกาสทองจริงๆครับโชคไม่ดีครับชนเสา ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจจริงๆครับคุณวีรศักดิ์ คุณจะวิเคราะห์
Coming up at half time, don't forget we'll be having the lucky raffle,
เกมนี้ในครึ่งแรกยังไงครับ ถึงจุดนี้แล้ว ไม่มีทีมไหนกล้า
and also don't forget the lucky programme draw.
เสี่ยงเลยนะครับก็ทำให้จบ
The number is on the back page of your programmes.
ครึ่งแรก ยังเท่ากันอยู่ครับ
ยังมองไม่ออกนะครับว่าทีมไหนจะชนะในเกมนี้แต่ช่วงพักครึ่งการแก้เกมของผู้จัดการทีมคงช่วยได้ น่าจะเปลี่ยนรูปเกมสัก 2-3 จุดนะครับ
เขาต้องเร็วนะครับต้องมาเลยนะครับต้องจัดการมาให้ได้ ตัดง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ พ็อกบา เขาเป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมครับดังนั้นต้องการบอลคืนกลับมาครับคุณต้องเข้าใจ อิบราฮิโมวิช จังหวะรุกโจมตีแบบนี้กองหลังจะต้านยังไงครับ สลาตันอิบราฮิโมวิช เมสซี่ ฟิลิปลามพ็อกบา พ็อกบา ผู้รักษาประตูไปหยิบบอลมาแล้วนะครับตั้งเตะครับเมื่อคุณได้ทำงานที่ดีที่สุดอย่างการบรรยายฟุตบอลก็ถือว่าใกล้เคียงกับการเล่นฟุตบอลเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วครับคุณอดิศรแต่เล่นฟุตบอลก็อย่างหนึ่งบรรยายก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่เชื่อมโยงกันได้ไม่ต่างกันมากหรอกครับ
เมสซี่ พ็อกบา ผ่านบอลไม่แม่นเลยนะครับผ่านไม่ดีเลย พยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับแต่บอลหลุดไปแล้ว มีเพื่อนมาช่วยทำเกมแล้วนะครับ เบล เชสฟาเบกาส ก็น่าจะได้บอลคืนครับ อิบราฮิโมวิช น่าจะเป็นเกมรุกของ Chelsea ครับ บล็อกที่หน้าประตูครับเลโอเนลเมสซี่ สลาตันอิบราฮิโมวิช พ็อกบา มิเกลเอสเซียน พวกเขาได้มีโอกาสครองบอลนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ปล่อยมันหลุดลอยไปครับ เชสฟาเบกาสเพื่อนขึ้นมาเติมครับเพื่อเชสฟาเบกาสลูกนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับดูเหมือนไม่ใช่ตัวของเขานะครับลูกออกครับ การผ่านจังหวะนี้ครับแม่นยำมากๆครับ เชสฟาเบกาส แต่จังหวะปะทะนี่ทำได้ดีมากๆเลยครับเมสซี่ พ็อกบา คริสเตียโนโรนัลโด Chelsea บุก คืนกลับไปครั้งหนึ่งและเขาพยายามจะจบสกอร์ครับ พ็อกบา คุณวิศักดิ์ครับฟุตบอลสมัยใหม่ต้องทำประตูให้มันเฉียบขาดและใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับคุณเห็นด้วยหรือไม่
ถูกต้องแล้วครับบางครั้งมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในเกม
Substitution on the field.
ก็ต้องได้ประตูทันทีครับ
ผู้จัดการทีมน่าจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่น2คนครับ ล่าม อิบราฮิโมวิช วิดาว เจอบททดสอบซะแล้วกองหลังโอ้โหจังหวะนี้บล็อก ได้ครับ
There will be an extra 2 minutes of added time.
พ็อกบา นี่น่าจะเป็นโอกาสทองนะครับแต่สุดท้ายแล้ว กองหลังอ่านเกมได้ดีครับแล้วก็หยุดมันได้ครับ เชสฟาเบกาสอ้าวเขายิงประตูครับ
ป้องกันได้ดีแบบนี้คงยิงประตูกันยากสักหน่อย
เอาละครับนี่อาจจะเป็นโอกาสนะครับไปลูกเตะมุมครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ เอาละครับเป็นบททดสอบเรื่องสภาพร่างกายนะครับพร้อมทั้งความสามารถในการเล่นฟุตบอลในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ เบล ฟิลิปลาม เนมา ต้องมีคนไล่บอลครับและแนวรับต้องจัดระบบป้องกันให้ดียิงได้ดีครับเขาก็รู้ตัวนะครับว่าจังหวะนี้ไม่ดีครับ
ดูสิครับเขาเซ็งเอามากๆ
และก็จะเป็นลูกตั้งเตะครับ มีทางให้ผ่านบอลมากกว่าหนึ่งทางนะครับข้ามกองหลังแล้วก็พบกับเพื่อนร่วมทีม ได้ง้างแล้วครับลูกนี้ พยายามดีมากครับโอ้คุณวิศักดิ์ครับดูเขาเซ็งๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับดูเขาออกอาการก็คงทราบกันดีนะครับ
อาตูโร ฟิดาล ฟาเบกัสได้บอลแล้วนะครับตอนนี้รอเพื่อนร่วมทีมมาช่วยครับอเล็กซิส ซันเชส อิบราฮิโมวิชจังหวะรุกโจมตีแบบนี้กองหลังจะต้านยังไงครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษครับหากว่ายังยิงกันไม่ได้แน่นอนครับจะต้องเป็นการดวลจุดโทษ เอาละครับพวกเรากำลังเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษครับ
จังหวะตัดบอลอาจตัดสินเกมนี้ได้
คืนบอลกลับไปครับ น่าจะเป็นเกมรุกของ Chelsea ครับ พ็อกบาเขาคิดว่ามันน่าจะดีกว่านั้นนะครับ
ใช่ครับเขาน่าจะทำได้ดีกว่านั้นจริงๆ
แน่นอนครับเตะจากเส้นประตูขึ้นมา ได้แรงหนุนแล้วครับ โอ้น่าจะเป็นวินาทีที่ทำให้ชนะนะครับถ้าไม่โดนตัดบอลอย่างสวยงามซะก่อน ฟิลิปลามเขาจะสกัดจากเส้นได้ไหมครับจังหวะนี้ จอร์ดี้อัลบา อาตูโร ฟิดาล เลียเนลเมสซี่ เล่นได้สวยมากครับเขาตัดบอลได้จังหวะนี้อันตรายลดลงนะครับ โอ้คุณวิศักดิ์ครับดูเขาเซ็งๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับดูเขาออกอาการก็คงทราบกันดีนะครับ
ฟาเบกัสลุยไปข้างหน้าครับอันตรายแล้วเป็นโอกาสทองเลยครับเขาคิดว่ามันน่าจะดีกว่านั้นนะครับ
ใช่ครับเขาน่าจะทำได้ดีกว่านั้นจริงๆ
เอาละครับเรากำลังจะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับ เอาละครับ เตะจุดโทษคนแรกครับ อย่างน้อยเขาต้องเริ่มเปิดฉากครับเต็มแรงครับ เต็มแรงครับ เต็มแรงครับ ทำหน้าที่ได้ดีครับ หลอกผู้รักษาประตู หลอกผู้รักษาประตู เป็นฮีโร่ของทีมแล้วครับ ความกดดันนี่อยู่ที่คนยิงจุดโทษนะครับต้องรับมือกับมันให้ได้ ซัดเข้าไปตรงกลางเลยนะครับ เอาละครับนี่เป็นโอกาสที่จะชนะในเกมนี้จากการยิงจุดโทษนะครับ เป็นประตูครับ และพวกเขาก็ชนะจากการยิงจุดโทษ
สถานการณ์แบบนี้ต้อง ใจเย็น
Ladies and gentlemen, the Manchester City police have asked us to see the northern end out of town left
มากๆ เลยนะครับและเขาก็ทำได้
วันนี้ผู้บรรยาย ทั้งสองคนนั้นรู้สึกสนุกกับเกมมากจริงๆ
and to use the ring road behind
นะครับเวลาการแข่งขันหมดแล้วก็หวังว่าผู้ชมก็คงจะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ
Ring Road.
วันนี้ผม